อย่างเป็นทางการขอบพระคุณค่ะก่อนอื่นก่อนใจมือ10 นิ้วกราบน้อมนมัสการพระคุณท่านเจ้าอาวาส
ครับผม
พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์กราบขอบคุณป๋าชาญชัยนะคะผู้ประสานงานให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองได้มีโอกาสมาหาพี่หาน้องมารับใส่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงคนอีสานมีบ่น้องขอเสียงแน่
ดังไม่พอขอเสียงอีกทีแล้ว เป็นไงเป็นไงใครเสียงดีจะลงไปเก็บคนละ20
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม วันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากที่มีนางเอกแล้วทุกๆครั้งก็ต้องมีน้องซันแล้วตอนนี้นะ ก็ดีใจมากครับได้พบปะทุกคนนะครับ ซึ่งทั้งพี่น้องภาคกลางแล้วก็หลายๆภาคโดยเฉพาะคนอีสานนะครับ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่ามาดูแพรวพราวนี้เรื่องเอวไม่ต้องห่วงแต่หลังไปเข้าห้องน้ำมาบอกว่า
ทำไมสิ
วันนี้จะได้ดูเอวพี่นิรุณหรือเปล่า
อุต ตัวอะไร
อะไรนะพูดจริงงานที่แล้วเห็นเด้งดีมากเลย
ก็ได้ ดนตรีขึ้นมาเต้นตลอด
จริงเปล่าสู้นางเอกได้เปล่า
ขอบคุณค่ะ <laughs> ป้ามีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อยตัวเนี่ย อายุร่วมกันมาพันเกินเนี่ยล่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มากหลายรอไหมแม่
วันนี้ไม่ขออะไรมากไหนขอเสียงกำลังใจให้กับบ้านแสงทองหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณกำลังใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าเวทีหน้าจอหน้าไลฟ์สดแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสู้ๆเด้อ
ครับ ครับผม
สู้ๆสู้ไปน้ำกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันอายุคนเฮาบ่ยืนยานหอดร้อย
ครับ
ทำมาหากินสู่ต่อไป
ครับ
แค่คนที่รักเรา หักคนที่เขาหักเฮา ผู้ใดบ่หักสร้างหีแม่มัน
ครับผมช่วงนี้ ยิ้มแย้มรับรางวัลจากทุกท่านด้วยฟังเพลงสนุกสนุกกันด้วยดีกว่าครับมาฮะ
อ่ะจัดไปช่วงนี้
วันนี้เราอยู่ในวัดครับผมจัดรำวงให้ซะเลยหาแพรวพราวเขาบอกเลยว่าหลากหลายรสชาติในเวทีแห่งนี้ครับผม
ว่ากันไปครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ใช่แล้ว
หัวใจ รัก
ขอบคุณพี่โตต้าเอ็นทีด้วยนะคะ สจ
ไม่แน่ที่แท้ต้องด้วยนะพี่ รักกันหลายปีโอ้
ใจ
ทุกทีที่มายัง แค่ยาช่วยด้วยน้อง ลืม
ขอบคุณทีมสจขอบคุณป้า ขอบคุณขอบคุณความเมตตามองตาก็รู้ใจ
แรงเป็นได้ทุกครั้งไม่ได้ความซื้อ ทุกคนก็ลือดูใจว่าแท้ เขารัก แม้มันเลยต้อง เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ อาบอกว่า
ขอบคุณพี่นุชค่ะขอบคุณพี่ค่ะ
เจอใจดำบอกรักไม่หยุดกินเหล้า ถึงเราแฟนเราใจเราไม่อยากไม่กลับ เมาเหล้าเดียวหายเหล้าเนื้อทุ่งและข้าวเมาน้ำพูดไม่ออกเนื้อโดนออกตามตาม อาบอกว่า เราเป็นลิเก ก็อยู่หมอลำซิ่ง อีสานต้องได้ลิเกต้องมี กินเหล้าที่แท้มันเลยลืมพี่ รักกันหลายปีดูพี่ว่าใจดำไม่ดินละลืมพี่แล้วพี่ไม่ได้ เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำว่า อาบอกว่า
ช้ำใจ
ช้ำใจ สำรวยลืม
ขอเสียงด้านหน้าเวทีหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับเยี่ยมต่อเลยดีกว่า